มามาแล้วอสังหาริมทรัพย์ร้อยล้านกับทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราชครับ วันนี้นะครับทีมงานเฮ้านะครับมาทำการซื้อที่อสังหาริมทรัพย์ในเนื้อที่นะครับผมที่ดินนะครับ เกือบยี่สิบไร่นะครับที่ดินแปลงนี้นะครับ ในราคาหนึ่งล้านบาทนะครับ ก็ที่แปลงนี้นะครับผมเฮาว่างไปแล้วประมาณสามแสนนะครับ ประมาณประมาณสามแสนนะครับเมื่อนี้ว่าว่างเพิ่มนะครับ ว่างเพิ่มประมาณเจ็ดแสนห้านะครับอ่ะเบิ่งนะครับ นับเลยหนึ่งสองนะครับ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดแสนห้าครับเมื่อนี้นำมาว่างนะครับผม ซื้อเมื่อนี้ซื้ออสังหาริมทรัพย์เข้าสต็อกนะครับท่านเจ้าของผู้ที่สนใจอสังหาริมทรัพย์ในจังหวัดอุบลราชธานีจังหวัดใกล้เคียงในประเทศไทยนะครับมีโอกาสนะครับ มาเลือกหาเลือกชมอสังหาริมทรัพย์ ของทีมงานทนายรัชชานนท์มหาราช อสังหาริมทรัพย์ที่คุณคู่ควร อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้อสังหาริมทรัพย์เลือกเจ้าของราคาเป็นเพียงแค่ตัวเลขขอบคุณครับ